EATER THE JOURNEY พาบุกราชวัตรกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุที่ลือกันว่าลิ้นกับไส้ใครได้ลองก็ต้องติดใจ
แล้วที่นี่เน้นคุณภาพอย่างเดียวลิ้นเนี่ยอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยไส้อ่อน
มาจิคลีน คลีนง่าย คลีนได้ทุกคน ดอกบัวคู่ รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
วันนี้ครับส่งพาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่ย่านราชวัตรนะครับต้องบอกว่าย่านนี้ของกินเยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะและวันนี้ครับสองจะพาคุณผู้ชมนะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อซึ่งต้องบอกว่าเป็นตำนานมากว่า 80 ปีแล้วแหละนะฮะเรียกว่ากินตั้งแต่นายพลยันคนขับรถเลยก็ว่าได้อย่ารอช้าครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุนั่นเองครับ คุณผู้ชมถึงแล้วนะฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุนะฮะเดี๋ยวเราไปหาลุงสง่ากันลุงสง่ารอเราอยู่แล้วครับมาเลย ลุงสง่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้ Eater the Journey มาถึงตำนานกว่า 80 ปีครับลุงสง่าฮะเล่าประวัติความเป็นมาของร้านนี้ให้สอนให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ร้านนี้เป็นร้านของพ่อแม่ผมนะ
ฮะ
ผมก็เป็นรุ่นที่สองจากพ่อแม่ก็เป็นเวลาร่วม 80 ปีเพราะผมอายุ 77 แล้ว
โอ้77แล้วโหยังแข็งแรงอยู่เลยนะลุงสง่าครับแล้วชื่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุคำว่าบิ๊กสุนี่มาจากไหนอะครับ
พลเอกนายสุ นะเขามานั่งทานเนี่ยตั้งแต่เขาเป็นนายร้อยแล้วก็มาทานจนกระทั่งท่านเป็นนายกอ่ะ แล้วนักข่าวก็ติดตามนะแกมาเกือบทุกวันอ่ะ
โอ้โห
แล้วนักข่าวเลยให้ในนามของก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุ
อ๋อ
ครับ
ด้านหน้าสองเนี่ยนะหอมมากจริงๆหอมไม่ออกไปนอกร้านเลยนะครับเมนูเด็ดของที่นี่คือมีอะไรบ้างครับลุงสง่าครับ
คือลิ้นเนี่ยอันดับหนึ่งตามมาด้วยไส้อ่อนเนี่ย
นี่ครับผมโอ้ดู
ลิ้นหัวหนึ่งเนี่ยผมขายได้แค่2 จาน
ครับ
หั่นได้4 ชิ้น
ครับโอ้โหนี่ให้ลูกค้าทานแบบนี้เลยเป็น
200 บาท
โอ้โห
ผมต้องการให้ลูกค้ากินของดีละ
ครับ ครับ
อร่อยคุณภาพดีต่อมาคือไส้อ่อน มันนะ
ครับ
ถึงจะเป็นมันก็จริงแต่เวลาทานไปแล้วมันจะไม่ติดปากเหนียวเหนอะหนะ
ว้าว ครับ
เพราะว่าไข่เนี่ยผมเหมือนกับว่าผมเนี่ยรีดมันตลอดเวลารีดจนมันหมดนะสองเอ็นเนี่ยผมให้ชิ้นใหญ่ๆให้อยู่ในเนี่ย
ฮะ
มีแต่ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ชิ้นใหญ่จริงๆนะคุณผู้ชม
นะ กระทั่งเนื้อเปื่อย
ครับ
ไส้ลิ้นสี่อย่างเนี่ยผมเลยจัดเป็นหม้อไฟส่งทั่วประเทศ
โห
แล้วที่นี่เน้นคุณภาพอย่างเดียว
ครับ
อย่างอื่นเนี่ยไม่เน้นสมัยปู่ย่าตาทวดผมเนี่ยเป็นคนจีนเขาไหว้ทำเป็ดไหว้เจ้า เอาพะโล้เนี่ยมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแค่นั้นนะผมไม่ได้เน้นอะไรหรอกอาศัยวัตถุดิบที่ดี
ครับ
ต้มออกมามันก็ต้องอร่อย
ครับ
แล้วต้องต้มเยอะอย่างนี้ด้วย
ลุงสง่าครับขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบเนี่ยเล่าให้สองฟังหน่อยว่าเราต้องเตรียมยังไงบ้างอะครับ
คือวัตถุดิบเนี่ยเราต้องเอาของดีเนี่ยพูดง่ายๆผมก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายแล้วผมจะมีน้ำอยู่ที่เหลืออยู่ของเมื่อวานเนี่ยผมก็เอา
ครับ
มาใส่แล้วก็เอาวัตถุดิบที่ดีเสริมใส่ไป
อืม ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะไอ้นี่ให้ดู
นี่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 อ๋อโอ้โหนี่แกะให้ดู
มันไม่มีอะไรนะอย่างที่ผมบอกเนี่ยมีแต่อบเชย
ครับ เออ
ผงพะโล้แล้วก็กระเทียม
เท่านั้นเอง
แล้วก็มีเกลือเท่านั้นเองไม่ได้เน้นอะไรเลย
ครับ ส่วนเนื้อกับส่วนไส้เนี่ยใช้เวลาตุ๋นต่างกันไหมครับ
เนื้อนี่ยาวกว่าเอ็นนี่ยาวกว่านี่เอ็นนี่อยู่ในหม้อเลย
ลุงสง่าครับคิดว่าเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเรามายาวนานมากขนาดนี้ฮะ
อย่างที่บอกอะอะไรก็แล้วแต่ต้องเน้นมีคุณภาพหนึ่ง
ครับ
ให้ดีเลิศเพราะฉะนั้นลูกค้าจะตามมาอย่าลืมนะฮะคนที่ชอบทานเนื้อเนี่ยเขาไปทั่วเลยไม่ว่ามุมไหนซอกไหนที่เขามีเนื้อ เขาจะไปลอง
จริง อันนี้สองเห็นด้วย
ผม แล้วจะถูกผิดไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าถูก และถูกใจเขา เขาก็มาเพราะผมย่อมรักษาคุณภาพไม่ผิดหวังครับ
โอเคครับลุงสง่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอเนื้อทุกคนห้ามพลาดเลยกับที่นี่ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ก็เปิดประมาณโมงเช้านะโมงเช้าก็ปิดประมาณ4 โมง แล้วก็วันไหนที่ว่าผมไม่มีแรงก็อายุเยอะแล้วอาจจะปิด
ครับนะฮะหรือว่าสะดวกก็
ได้ครับ
add ไลน์มาได้เลยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศนี้ได้ทานแน่นอน
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุนั่นเอง
ครับ
ลุงสง่าขอบคุณมากที่ต้อนรับ EATER THE JOURNEY ครับคุณผู้ชมครับตำนานกว่า 80 ปีอยู่บนโต๊ะนี้แล้วฮะใครที่เป็นสายเนื้อวัวสองบอกเลยว่าร้านนี้คุณห้ามพลาดเด็ดขาดครับตอนนี้เนี่ยสองสั่งเส้นเล็กแห้งรวมมามีไส้มีลิ้นมีพื้นท้องนะฮะแล้วก็มีเอ็นอีกชามหนึ่งก็คือเกาเหลารวมนั่นเองแหละนะก็มีทุกส่วนเช่นเดียวกันนะครับทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้อันดับแรกนะเดี๋ยวเรามาทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับก็จะเป็นแบบว่าเส้นเล็กแบบโบราณหน่อยนะคุณผู้ชมก็จะเห็นแบบนี้แบบเป็นซีอิ๊วดำซอสดำแบบนี้นะฮะเส้นแบบนี้ครับผม ไปฮะ ดั้งเดิมจริงๆกว่า 80 ปีหอมมากไปครับผู้ชม สองจะบอกว่าน้ำซุปที่ลุงสง่าตุ๋นเคี่ยวเข้าไปถึงเส้นเลยนะคุณผู้ชม นี่ขนาดแค่เส้นนะฮะรสชาติยังชัดขนาดนี้มาดูวัตถุดิบที่ลุงสง่าบอกดีกว่าความเป็นมีคุณภาพนะครับรสชาติจะขนาดไหนนี่อันนี้เป็นเนื้อพื้นท้องนะครับผม โอ้ยขอบคุณครับโอ้โห
ยังชีพเลย
นี่โอ้โห ลุงสง่ามาจัดให้ตัวเองเลยนะฮะไปเนื้อชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ นุ่มๆหอมๆ enjoy ครับคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชม เนื้อนุ่มมาก กลืนไปแล้วความระอุความหอมของกลิ่นเนื้อนะครับยังคุ้งอยู่ในปากอยู่เลยฮะคุณผู้ชมเนื้อนุ่มมากแทรกมันนิดๆต่อไปก็จะเป็นเอ็นนะ ดูขนาดคุณผู้ชมเอ็นตุ๋นนะฮะ โอ้ย3 นิ้วผมอะ texture ตัวนี้เนี่ยมันจะมีให้คุณเนี่ยได้เคี้ยวนุ่มๆหนึบๆแล้วก็เรื่องของเครื่องตุ๋นยาจีนที่ลุงสง่าบอกเมื่อสักครู่นี้เข้าไปในเอ็นตัวนี้ด้วยเอาจริงว่าต้องบอกว่า อร่อยมากมาอีกหนึ่งอย่างครับเรื่องของไส้ครับอันนี้ทีเด็ดเลยคุณผู้ชม อย่ารอช้าครับคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้กลืนนะ แค่สัมผัสของลิ้น มันมีความมันของไส้หุ้ยอร่อยมากคุณผู้ชม เครื่องเทศของความเป็นพะโล้อะมันซึมเข้าไปในไส้ผสมกับความเป็นเฉพาะตัวของไส้วัวพูดถึงเรื่องความสะอาดคุณผู้ชมนิ้วโป้งมีกี่นิ้วตอนนี้คืออยากจะยกให้แบบรัวๆเลยสองแนะนำแบบนี้คุณผู้ชมใครที่สั่งเส้นเล็กนะมันจะแบบโคตรกลมกล่อมอ่ะ ตะลึง โอ้โห ตายตาหลับเลยเจอไส้แบบนี้เข้าไปอีกหนึ่งพระเอกที่เอาจริงๆมองด้วยตาเปล่าด้วยแอบกังวลเหมือนกันนะเพราะว่าชิ้นค่อนข้างหนาอ่ะมาดูกันคุณผู้ชมชิ้นใหญ่ขนาดนี้ลุงสง่าเล่าให้ฟังแล้วหนึ่งก้อนของเขาเนี่ยสำหรับลิ้นวัวเนี่ยสามารถทำให้ลูกค้าได้ทานเนี่ยเพียงแค่2 ชามเท่านั้น โอ้พระเจ้า ไม่รู้สึกว่าเป็นลิ้นวัวที่แบบแข็งแข็งกระด้าง หรือว่าเด้งๆเลย texture ตัวนี้คือคุณผู้ชมจะนึกถึงอารมณ์แบบเนื้อตุ๋น ที่มีความนุ่มกว่าเนื้อตุ๋นและรสชาติเนื้อชัดเจนมากฮะนี่ลุงสง่าจัดมาให้แบบว่าล้วนๆเน้นๆนี่ดูลิ้น ดูไส้ฮะให้เห็นกันแบบนี้เลยนะเนื้อมีมันแทรกแบบนี้ฮะโหเด้งๆดึงๆอ่ะคุณผู้ชมมาต่อที่เกาเหลาเช้าๆนะโอ้โหมาแบบน้ำข้นๆปรุงถึงๆแบบนี้ นี่ เป็นการทานเกาเหลาต่อเราจะเอาน้ำหยอดตรงกลางแบบนี้นะ โหหอม เมื่อสักครู่นี้เราทานก๋วยเตี๋ยวแห้งไปใช่ไหม นี่เราได้มาทานน้ำซุปในเกาเหลาแล้วเนี่ยจะบอกความเป็นน้ำซุปก็คือ ละมุนมากมันกลมกล่อมอยู่ในนี้มากๆจริงๆนะคุณผู้ชม อ่ะมาลองไส้กับข้าวเปล่าบ้างว่าจะเป็นไงนะคุณผู้ชมโอ้โหดูเด้งๆดึงๆอย่างเงี้ย ไป โคตรดีเลย แน่นอนเกาเหลาหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะต้องมีลูกชิ้นนะก็มีให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบทานลูกชิ้นนะครับใส่มาในชามด้วยนะฮะ เข้ากันดี เด้งๆดึงๆอร่อย เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าให้สองเรียงลำดับนะความชอบนะในชามนี้สองให้อันดับหนึ่งเลยที่สองชอบเนี่ยนั่นคือ ลิ้นฮะโหลิ้นนี่คือต้องบอกว่า ชิ้นหนาๆแต่ลุงสง่าทำได้ออกมาได้นุ่มมาก อันดับที่2ครับเรื่องของไส้โอ้โหอันเนี้ยใครที่ชอบแบบความมันนัวๆนุ่มๆนะครับเด้งเบาๆนิดๆนะฮะทานคู่กับข้าวหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆเรื่องของการเปิดปิดของร้านมากันได้ตั้งแต่เช้าๆนะครับไปจนถึง4 โมงเย็นฮะประมาณนี้เรื่องของวันหยุดเนี่ยลุงสง่าบอกไม่มีวันหยุดนะคุณผู้ชมมากันได้เลยแล้วแต่กำลังของแกถ้าเกิดแกจะหยุดเนี่ยแกอาจจะหมดแรงก่อนอะไรอย่างนี้หรือว่าใครที่อยากจะทานอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราให้ช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อด้านล่างนี้เลยนะฮะทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ LINE แอดนั่นเองต้องบอกเลยฮะสายเนื้อทุกคนครับเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตคุณห้ามพลาดร้านนี้กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุนั่นเองครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ